สวัสดีครับผมนะครับอนุชาลุงไมเตอร์วันนี้ครับขอเชิญครับมารีวิวนะครับปิดการขายนะครับรถขุดนะครับ1รายการนะครับสำหรับสินค้านะครับรายการนี้ครับเป็นรถขุดนะครับไซส์ขนาด 3 ตันนะครับยี่ห้อนะครับ MITSUBISHI รุ่นนะครับ MM นะครับ30 SR นะครับซึ่งสินค้านะครับรายการนี้เราจะส่งมอบไปแก่ลูกค้านะครับจังหวัดยะลานะครับซึ่งลูกค้าเองนะครับมีจุดประสงค์นะครับคือการนำสินค้ารายการนี้เอาไปใช้งานนะครับคือเกี่ยวพวกงานส่วนตัวนะครับส่วนตัวล้วนๆเลยนะครับรายการนี้ครับเป็นสเปคนะครับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับขนาด 3 สูบนะครับหัวฉีดระบบ direct รูปแบบปั๊มไฮดรอลิกครับเป็นรูปแบบปั๊มนิ้วนะครับส่วนรูปแบบ control สั่งการนะครับเป็น control อยู่ด้านหน้านะครับเป็น control อยู่ด้านหน้าหรือ control ชกมวยนะครับหน้าปัดหน้าจอเรือนไมล์นะครับอันนี้คือตกแต่งให้เป็นรูปแบบดิจิตอลนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับนะครับสินค้านะครับรายการนี้ครับบอกอีกหนึ่งว่าเป็นรถที่อาจจะไม่ได้ไวอาจจะไม่ได้เร็วนะครับแล้วก็เป็นรถที่น่าใช้อย่างหนึ่งครับเพราะเนื่องจากราคาประหยัดนะครับเป็นไซส์ขนาด 3 ตันด้วยนะครับมีระบบ offset boom ให้เรียบร้อยนะครับสามารถนะครับคือหักมุมขุดตามเลาะข้างกำแพงได้เลยนะครับสินค้ารายการนี้ผมจบกับลูกค้าไปนะครับในเพียงแค่ 200,000 นะครับ 90,000 บาทเท่านั้นนะครับไม่รู้ว่าราคา rate นี้ไซส์3ตันจะมีไหมหรือเปล่านะครับคันนี้อาจจะเป็นคันสุดท้ายก็ได้นะครับเพราะปกติ 3 ตันเนี่ยราคา4 up 5 up ตลอดนะครับสำหรับรายการนี้นะครับเพียงแค่ 290,000นะครับไปซะแล้วนะครับคือท่านใดนะครับคือสนใจนะครับในสินค้านะครับไม่ว่าจะเป็นรายการไหน มีงบเท่าไหร่เรายินดีคำปรึกษานะครับได้ทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นเรื่องการรถมีปัญหาหรือจะสอบถามเรื่องอะไรนะครับเรายินดีพร้อมให้คำปรึกษานะครับโดยทุกกรณีนะครับทุกรูปแบบ ช่องทางติดต่อเรานะครับไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ ID Line YouTube Facebook นะครับเราพร้อมที่บริการนะครับคือครบองค์ประกอบนะครับสำหรับวันนี้ครับผมอนุชานะครับมอนิเตอร์ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ